จะโยเรื่องแล้วขึ้นในอ่านใจละน้อย จิตเกี่ยวซ้อยด้วยประชาชนคนในสภา เพื่อจะให้แล้วดินแดนวาเลเซนเบิกบาน ต้องจัดการแล้วความเพียรเรียนวิจัง เราเป็นประมุขและรับสุขทุกข์ ประชาราษฎร์ แต่เราขาดแล้ววิชา เมืองเราตาจะหมดหวัง เมืองจะสุขและจะทุกข์เพราะประมุขเที่ยวเดินวัง และกรวดดูมู่จะนั่ง เมื่อเวลาจะนั่งหรือจะนอน อย่าซื้อว่าเราแล้วเป็นนาย เจ้าหน้าเจ้าไรแล้วก็ไม่ห่วง อย่าซื้อเราได้เป็นไม่ล่วง ถ้าเราไม่ห่วงไกลซ้อน ประเทศชาติแล้วบ้านเมืองไม่ใช่รับแล้วเรื่องร้อนต้องศึกษาแล้วเสียก่อน ใจไม่ละนุยาก ก่อนจะของเมือง ศึกษาแล้วจะตัดกลับไปมียศเราจะได้ปรากฏ แล้วหรือจดความเรื่อง พ่อแม่จะมอบส่งมาราคาวันในเจ้าเมืองคือในสีเรื่องพระยาครุฑ วันเดอยู่ใน แล้วก็ทาราษฎรว่านอนสบายเพราะเจ้าใน มีโชคเข้าเอาใจใส่ ผมจะได้ลือแล้วตลอดเป็นประโยชน์ประชาธิปไตย ประชาชนจะเลื่อมใส เมื่อยามอยู่ในวัง เมื่อกองกลึกแล้วหนึ่งได้มาไม่มาไปกราบบาทบิดามารดา ตามมูลาวัง ผมได้บอกแล้วลันไส้ให้พ่อแม่ฟัง พ่อแม่จะมอบแล้วเวียงวังว่าในดังจำนง เมื่อผมเกิดเป็นชายลายวิชานานา แต่มันก็ รูปประธานในร่างหน่อยได้รู้สึก คนเราถึงจะยศ มาบรรดาซัก เอาขึ้นได้แล้วก็ได้ก็ยังยืนขึ้นข้ามแต่ไม่ละที่ประชาชนชาวเมืองนี้ เกิดเป็นใจไรวิชาแล้วนึกกล้านาด เมื่อมาลาดแล้วหมดแล้ว เปรียบเทียบไม่กว้างและอย่าเลิกหมดแวว เหมือนจังปลายแล้วไรอาปาเสียวงนั่นเลยนะครับ จางพระก็เป็นจางพลายไม่ห้าครับ เลยเหมือนจางพังเขาเรียกอีวม เหมือนจางพลายไรอาแล้วก็ปาเสียวงเหมือนพระสงฆ์บวชแล้วไรวะ นาครับใจ พระก็เหมือนกัน ถ้าบวชแล้วไม่วัดก็ไม่รู้เรียกเป็นพระอะไร พระมันต้องอยู่วัด ถ้าพระไม่ใช่อยู่วัดแล้วก็พระเนาะ พระอะไร พระลีด คนเพื่อพระลีด พระลีดอยู่ที่คนขี้ลูก มันอยู่พันเพื่อที่คนขี้ลูก อย่างคนเนี่ยมาถึงหรอ อะไร ทุยปลาลงไป ปลาในปลาไม่วัด แต่ลังคนเราเวลาอายุปนันกูไปรักษาให้หลายคน มึงไปรักษาเผื่อๆกินยาอยู่ขี้แค่อ้อย กินข้องเพชรข้องโรนก็บอกยาอ้อยตรงไหนดีก็ไม่ให้ วันนั้นลุงกูหนังอ้อยอยู่ กูไปถึงพอดีหนังอุทเบียง ลูกติง มาวันแล้วลูกติง ไอ้ไม่ว่างอีท่ามีเรื่องเลยแล้ว ยาไม่ดีเจอวันนี้ที่ตั้งที่ผมมากินก็ไม่ ฉันจะตามมาลงให้ลุงถ้าใช้ใหญ่ ลงเต็ม เวลาให้บันนันดอทกมา ก็ยุดท้ายไอ้ทั้งที่ใจอง แกว่ามันช่างท้ามไม่ลั่นถึง ตามโทษกับเวลากูไอ้ ให้ไอ้ตั้งแต่วันนั้น แต่ถึงแต่ว่าพันนี้ไอ้ลั่นถึง เวลามึงตามกูพันนั้นมึง เอากาตาอาคมก็มาซุ่มกันไหม บอกว่าไม่ทำเนาะ มึงวิเศษเลยกูรักษาลูกไอ้มาแขนเบิ้ลบาทไม่ให้มึงมาถึงทำมันนี่ให้ มึงเป็นหมอวิเศษเลยลั่นถึงกูได้ผึ่งมึง กูพาไปจะรักษาคนหน่อย ถึงฉันบอกว่าอย่าเที่ยวผ้าบนตาลุงไม่ได้เดี๋ยวฉันไปทำคนอื่นเดี๋ยวคนอื่นไม่ให้ไอ้ลูกลุงเนาะมันโทษก็ตามความคิดที่ฉันทำที่ฉันรู้สึกเวลาไอ้มันนานดอทอก ลุงว่าไม่ถึงคนอื่นก็ไอ้ดอทอกมึงไปถึงทำแล้วก็ให้ทีนี้ฉันว่าตอนเดียวถ้าความไปทำก็ให้ดีแต่ก็ไม่ให้เรียนถ้าให้แล้วชื่อเสียงดังกันดังด้วยเลยทีนี้คนที่เป็นลูกไอ้ไม่ใช่แต่คนชายคนยิ่งกันไอ้โน่นหน่อยราคาไปถึงทำคนยิ่งเดียนคนยิ่งไม่ดอ ไม่ได้ลุงอย่าจะพาอย่างนั้นมาเรียกไปบอกคนยิ่งไอ้เลยเราไปถึงท่ามเรือปลาปลาใหญ่ใหญ่เวลาตัวไอ้ ถ้าเราไปถึงท่ามมาตัวไอ้ดอทอกมาดอตัดหัวผมไม่กว่า นี่หม้อวิเศษจะมาดักซ่าลูกไอ้กูให้ ไอ้สาวหัวหม้อมา เทียนละคนจับหยิบตีบนองมาเราได้ลุงคนเดียวนะถ้ามา ซอกลายดางแล้วเศร้าซากันมาหลายสั้น อีกคอละเต็งเอิญ น่ากลัวกันเลย โม่ซอกเราไม่บานอยู่ก็ไม่รู้เป็นคนไหนแล้ว แต่คนป้าทุกวันยังรู้จักทำน้ำทำห้างอยู่คนเราถ้าไม่มีบ้านอยู่แล้วไม่รู้เป็นคนบันพือ นั่นเรียกว่าซอกรายบ้านเปรียบเทียบถึงว่าคนชายเราคนยิ่งเราไม่มีวิชาว่าวันนี้เป็นซอกรายบ้านเศร้าซาครานที่รายท่าน ทีนี้ผู้ยิ่งเราถ้าเด็กๆนะ ที่เป็นยิ่งเป็นชายก็เราเห็นแล้วว่านุ่ม กันถ้าพอเต็มเช้าคนเราไอ้ธรรมชาตินั้นมันพุ่งพุทธก็มาทีหลังพุ่งออกก็มาทีหลัง แต่ถ้าเมื่อเต็มเช้าขึ้นมาแล้วห้ามไม่ลมห้ามไม่ทันเวลาได้พัวได้โลกไม่รู้ว่าโลกกินไงเป็นใจแล้วลายวิจิตมา เหมือนฝึกฟ้าจากแล้วตั้งลายแต่เงา ออกมาไม่มีน้ำ ไม่ก็เหมือนกันเลย น้ำครบน้ำปันทันน้ำหยับเหนียวน้ำเข็ดขาว น้ำเล่น้ำอูดแต่เป็นน้ำไม่ไผ่ข้าวปลาเมื่อตรงยองเทียนพระคุณใจเราไม่มีวิชาก็เปรียบมันใหม่ที่ไม่น้ำต่อข้าวปลาใหม่ที่ไม่น้ำแล้วก็เราไม่กลัวเลยนั่นแหละใหม่ที่ไม่ออกน้ำ ทีนี้คนชายเราลาวคนยิ่งเราลาวก็เหมือนกันไอ้เล็กเด็กๆจะเดินตอกแตกตอกแตกตอกแตกอวัยวะยังไม่ครบคนเห็นดูแต่ถ้าพอดูซี่ดูซ่ามาเกกาก็คนไม่ดู ทีนี้เมื่อย้ายขึ้นมาแล้วอวัยวะออกที่ครบทุกสิ่งทุกอย่างเมื่อเราศึกษาดีแล้วไม่ปฏิบัติ คนมันว่าทีนี้ไอ้เปรตนี่ไม่คนอายพอที่ คนอายอยู่ตรงไหนคนอายอยู่ตรงไหนก็เราย้ายขึ้นมาแล้วคนใจเราออกนวด ในหลังคนไม่ออกครับ แต่คนไม่ออกนวดมันยังก็ยังว่าเมื่อกระทิมน้ำจุกไม่ใช่ดีปรีไอ้นั่นหนุ่ยหลายใจโบ้ยิ่งไปเดี๋ยวนอนโบ้ยิ่งหลงแรกจูบโบ้ยิ่งแล้วก็ไม่นวดโบ้ยิ่งมันไม่ร้อยแกมันวะแหมพี่ทำไมก็ไม่รู้หนวดเขาไม่มีจูบน้องแล้วก็เหมือนอย่างตำน้ำพริกไปใส่ดีปรี ราน ที่นวดไม่ใช่ที่คนอายมันที่นู่นตรงนั้นอย่าคนอาย ตำรวจตายแม่มึงตายกลางกีลิงทุกวันเลยคนอาย ไปบอกกันมึง คนข้ามนั่นแหละเปลี่ยนไปวันใดไม่นำ เมื่อพ้มตูนความกับพ่อแม่ ให้เข้าเลี้ยวแลทางไกล จึงบิดตัวลงแล้วก็ได้ทรงอนุญาต ลามน้อยนอนมา จากเคกันซึ่งมาบรรยาซาลน ซึ่งวัดพุทธแล้วทาราม นี่แหละนิยามเข้าไป ตั้งใจสีโรราชกาสิพาง อาจารย์ท่านมาพระประวัติตัวเราได้นิวัต จากโซ่บนสิ้น สิ้นมา และข่าวว่าเป็นพุทธและเจ้าพลา ตามตายรับรองรู้ว่า อบรมว่าในบ่มอบนำจิต เรียนจนมีฤทธิ์ วิชากล้า เลย เรียนเสร็จสับเราใจกับเสือใจ แต่ตาผู้ใหญ่ ซ่อนซ้ำนี่แหละนี้ กล่าวคำมัว โลกเป็นประมุขไปรับสุขทุกข์แล้วข้า ราชใหญ่ใจอำมาตย์ขึ้นเลยใหญ่ มีและมี อาจารย์นึกไฟใจไล่ส่วน เพราะบางคนท่านผู้รู้บนไปอะไรเคยจวน รู้สมวนกิริยาหรือภาที รู้แล้วเตียวเบ่งแล้วก็เบ่งไปฉลาดใจอำมาตย์ของกู บางคนต่อยที บางคนแก่เป็นผู้ชายแล้วไหลคาตีเพราะไม่มีสิ้นธรรม กำชั่วชัง เจ้าโพแล้วละมอย อย่าทำไม่ดอยซัก เมื่อไปครองอาณาจักร เรียนข้าสมเมืองให้สมหวัง พวกพระผิดราชธรรมมีแลนี้ เอาไว้กับกายัง ตาเพลอพลัง แล้วคนมากมายเขาจะไม่บูชา นั่นก็จริง เราเป็นคุณใหญ่แล้วถ้าเราไม่รู้จักแบงค์ก็น่ากลัวเหมือนกันหลังคนไม่เอ้ยขึ้นรถไฟกำแบงขึ้นรถยนต์กำแบงนั่งเล่นดูล่าที่ไหนกำแบงแบงไม่รู้จักแบงอ๋อคนที่มันแบงแบงแล้วมันต้องแบงกลางคนอ๋อเดี๋ยวแบงกลางคนก็มาคนเหยียบแบงมามิ้นเลยนู่นแต่แรกเราเจ็บพุงแบงอย่างก็มาเข้าพาขี้ไก่ไปตายโดด ดูไปก็จุ่มแมวนั่งลงแล้วแบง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  แบงเสร็จแล้วเดี๋ยวเจอ ไอ้พวกโตแต่มาอุราอุรา แต่ไปแบงที่หลับหลับมู่มามเลยกินแบงมันจะมาเดี๋ยวมิ้นเลยเอาเถอะครับเดี๋ยวนี้ ผมได้เรียนวิชาด้วยอาจารย์ท่านพ่อนั้นสำเร็จผลประโยชน์แล้ว เพื่อจะคืนกลับไปยังพระนครแต่ก่อนจะกลับไปพระนครนั้นจะต้องเยี่ยมเยือนชาวนาชาวไร่เพราะผมรู้สึกนึกคิดว่า ผมอยู่ในที่เจริญอยู่ในกรุงการทำนาทำไร่เป็นกระดูกสันหลังของชาติครับ ทีนี้เมื่อเราเป็นเจ้าเป็นนายลงแล้ว เราเห็นแต่ยศเห็นแต่ลาภเห็นแต่ความสุขส่วนตัวไม่ได้มองไปรอบๆภายในอาณาเขตของตนเองแล้วเป็นประมุขที่อยู่ในทศพิธเราจะทำมันดีหรือ ฉันเป็นรัฐญาติของสมเด็จพระบิดานั้น จำเป็นแล้วจะไม่ให้เสียพงประยูรของสมเด็จราชา เมื่อเราเป็นนายคนนะแต่ถ้าหากว่าเราเป็นนายถ้าประชาชนไม่ยกย่องให้เราเป็นนายเราเป็นไม่ได้และยิ่งสมัยนี้ผิดไปสมัยสมบูรณาญาสิทธิราชสมัยประชาธิปไตยนี้ประชาชนชาวเมืองเราให้สิทธิทั่วถึงกัน สิทธิที่ประชาชนพาไปใช้นั้นต้องถูกต้องตามกฎหมายคนใดที่ไม่ถูกต้องตามกฎหมายแล้วปล่อยให้ถือสิทธิอิสระอยู่ไม่ได้ เมื่อผู้ใดกระทำผิดกฎหมายผู้นั้น จะไม่ให้ มีสิทธิอิสระอยู่จับผู้นั้นไปคุมขังรวบรวมสั่งสอนให้กลับตัวเป็นพลเมืองดีเสียบุคคลเราทำอย่างไรที่จะให้เป็นพลเมืองดีได้ต้องทำตามกฎหมายหรือเคารพเจ้านาย ให้สมกับว่า ตามศาลตามอำเภอ หรือทั่วทุกจังหวัดได้เขียนประกาศหรือเขียนป้ายตัวโตๆว่าประชาชนเป็นนายจ้างของข้าราชการทุกๆชั้นเพราะภาษีอากรที่เก็บมาจากประชาชนชาวเมืองนั้นจำเป็นจะต้องไปใช้จ่ายข้าราชการทุกแผนกเหลือจากนั้นแล้วจะได้สมทบทุนสร้างให้บ้านเมืองของเราวัฒนาถาวรครับทุกครับถ้าเป็นเช่นนี้แล้วด้วยบุญญาบารมี ของการามน้อยประชาชนชาวเมืองใจกล้าบงแผ่เปล่าจะได้อาศัยใบบุญรามน้อยผู้นี้แหละต่อไปจะได้เป็นกษัตริย์ที่ประเสริฐเลิศเลวสมที่ประชาชนเทิดทูบูชา